ชีวิตไม่ต้องเด่น ขอแค่เป็นเทพในเงา อี พี ที่ แปด ในโลกที่เต็มไปด้วยความลับและเงามืด มีเพียงคนไม่กี่คนเท่านั้นที่กล้าจะเผชิญหน้ากับความจริง และในตอนนี้ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย เรื่องราวเริ่มขึ้นหลังจากการปะทะครั้งใหญ่ในเมือง สิทธิ์ยังคงเล่นบทตัวประกอบของเขา แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาคือผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด อัลฟาและสาวๆ แห่ง Shadow Garden เริ่มเคลื่อนไหวมากขึ้น เพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับ Cult of Diabolos ที่กำลังเผยอำนาจออกมา ในอีกด้านหนึ่ง อเล็กเซียที่ถูกสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในเมืองกำลังถูกสอบสวนและจับตามองอย่างใกล้ชิด แต่ความมุ่งมั่นของเธอในการตามหาความจริงกลับแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเธอ ขณะเดียวกัน ซิดก็ยังแกล้งทำตัวเป็นแค่เด็กหนุ่มธรรมดาที่ไม่โดดเด่น แต่เมื่อศัตรูตัวจริงปรากฏ เขาก็แสดงพลังที่แท้จริงเพียงเสี้ยววินาที จนทุกคนไม่อาจล่วงรู้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ เหตุการณ์ในตอนนี้ปูทางไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่กว่าเดิม และเป็นจุดที่ Shadow Garden เริ่มเปิดฉากการเคลื่อนไหวอย่างจริงจัง ไฮไลท์สำคัญ ความสัมพันธ์ของอัลฟาและซิดเริ่มชัดเจนมากขึ้น เธอยังคงศรัทธาในตัวเขาเหมือนเทพ อเล็กเซียเริ่มเข้าใกล้เงื่อนงำที่อาจทำให้เธอได้รู้ความจริง ศัตรูใหม่เริ่มปรากฏ ความน่ากลัวของ Cult of Diabolus ถูกเผยเพียงเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยปริศนา และตัวประกอบอย่างซิดกำลังสร้างตำนานของเทพในเงา โดยที่โลกภายนอกไม่เคยรู้ นี่คือบทที่ แปด ของเงาที่กำลังจะกลืนกินโลกทั้งใบ และเรื่องราวเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น